จรัญญาสแตนเลสสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพามาดูขั้นตอนการเช็คระบบสินค้าก่อนส่งมอบงานนะคะ มาเริ่มกันที่ hood ดูดควันกันเลยค่ะ hood ดูดควันตัวนี้นะคะ เป็น hood ดูดควันสแตนเลส304 ที่มาพร้อมระบบ Fresh Air เติมลมเติมอากาศเข้าไปในห้องครัวนะคะ เนื่องจากครัวของลูกค้านะคะ เป็นครัวปิดและเป็นห้องแอร์นะคะ จึงต้องมีการเติมลมเติมอากาศเข้าไปช่วยนะคะ เพื่ออากาศจะได้ถ่ายเท ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ถามกันเข้ามาว่า hood ดูดควันของเราเนี่ยเสียงดังหรือเปล่า ลองฟังกันได้เลยนะคะ
ลองอีกรอบนึง
จะสังเกตได้ว่าตัว hood และตัว Fresh Air ทำงานพร้อมกันนะคะ ทั้งมอเตอร์ hood และมอเตอร์ Fresh Air เนี่ยเราแยกให้ลูกค้าจะสังเกตได้ว่าเสียงเตาแก๊สยังดังกว่าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รบกวนการทำงานของลูกค้าแน่นอน hood ดูดควันของเรานะคะ เป็นสแตนเลสเกรด304 ทั้งหมดเลยใน 1 ชุดนะคะ ลูกค้าก็จะได้ไฟส่องสว่าง 2 ดวง พร้อมฟิลเตอร์ดักไขมันที่เป็นสแตนเลสแท้นะคะ ตัวฟิลเตอร์ตัวนี้เนี่ยลูกค้าสามารถถอดออกมาล้างได้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งยิ่งดีเลยค่ะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ ตัวไฟส่องสว่างเนี่ยเราแยกสวิตช์เปิดปิดของไฟออกจากมอเตอร์ให้ และยังมีท่อส่งสแตนเลสด้านบนอีกนะคะ เพื่อที่จะได้ส่งควันออกไปด้านนอกได้ดีค่ะ มาต่อกันที่เตาไทย 2 หัวนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น 2 หัวมีที่พักเสริมระบบก๊อกน้ำนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆเลย ตอนนี้เนี่ยในเพจมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ จากราคา 18,500 บาท ลดเหลือ 16,500 บาท พร้อมส่งฟรีด้วยค่ะ มาต่อกันที่เตาผสมนะคะ เป็นเตา grill และเตาทอดนะคะ ตัวนี้ใช้หินลาวานะคะทำคลิปรีวิวไปแล้วลูกค้าไปย้อนดูได้เลยนะคะ
ทุกๆ ครั้งนะคะที่เราติดตั้งงานเสร็จแล้วเนี่ยทางเราก็จะเชิญลูกค้าผู้เป็นเจ้าของงาน หรือผู้ใช้งานจริงนะคะ เข้ามาตรวจสอบเช็คสินค้า และทางเราก็จะสาธิตวิธีการใช้งานพร้อมให้คำแนะนำด้วยตัวเองเลยนะคะ ลูกค้าก็จะได้ทดสอบการใช้ดูประสิทธิภาพของงานก่อนส่งมอบงานกัน แล้วลูกค้าจะได้เช็คทุกจุดทุกระบบเลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเลื่อนชมคลิปวิดีโอในเพจ Facebook ของเราหรือว่าช่องทาง YouTube ได้เลยนะคะ ถ้ายังลังเลใจอยู่ชมผลงานของเราเรื่อยๆได้เลยร้านเราเป็นโรงงานผลิตเองสั่งทำได้ทุกแบบทุกขนาดเน้นใช้งานจริงค่ะ และถ้าเกิดว่าลูกค้ามีสเปค พร้อมใช้งาน อยากได้แบบนี้ตามพื้นที่ร้านเราก็สามารถผลิตให้ได้ค่ะ ลูกค้าเรานะคะ มีตั้งแต่ร้านอาหารตามสั่งไปยันโรงแรม 5 ดาวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านไม่ต้องกังวลนะคะจรัญญาสแตนเลสรับจบดูแลได้ครบทุกครัวเรือนเลยนะคะ
หน้างานนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยกำลังจะเปิดเป็นร้านอาหารนะคะ ทางเราก็เข้าไปดูแลและติดตั้งให้นะคะจรัญญาสแตนเลสของเรามีบริการติดตั้งและดูแลทั่วประเทศนะคะ มีทีมติดตั้งและส่งของให้ทั่วประเทศเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่มั่นใจนะอยากจะชมสินค้าจริงเรียนเชิญเข้ามาที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ หน้าร้านของเรามีสินค้าให้ชมทุกแบบหลายแบบหลายสไตล์นะคะ สามารถปรึกษาสอบถามที่หน้าร้านได้เลย หน้าร้านอยู่ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเยื้องๆกับการไฟฟ้าวังน้อยลูกค้าสามารถเปิด map พิมพ์ว่าจรัญญาสแตนเลสเข้ามาได้เลยค่ะ และถ้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่สะดวกเข้ามาดูสินค้าที่ร้านนะคะ สามารถเลือกชมสินค้าของเราผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook
TikTok Shopee Lazada ร้านเรามีให้ชมทุกช่องทางนะคะ สามารถออเดอร์สั่งซื้อกับเราได้ทุกช่องทางเลย และพิเศษนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อกับเราโดยตรงทางเราก็จะมอบส่วนลดพิเศษให้กับทุกท่านนะคะ
และสำหรับหน้างานนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณมิวและครอบครัวมากๆเลยนะคะ ที่เลือกใช้บริการร้านจรัญญาสแตนเลสของเรานะคะ
และต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามสนับสนุนและสั่งออเดอร์กับเรามาโดยตลอดนะคะ ขอให้ลูกค้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงกิจการรุ่งเรือง ร่ำรวยเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะสำหรับคลิปนี้จรัญญาสแตนเลสต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ